ทำไมพลปืนกลของทหารบกไทยถึงมีความเสี่ยงสูง และเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นมาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ายานพาหนะทางทหารของทหารบกไทยหลายคันนะครับยังคงมีแบบนี้อยู่นะครับก็คือไม่มีแผ่นเกราะด้านหน้าป้องกันพลปืนกลนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีรยบางรุ่นของทหารบกไทยเนี่ยที่มีแผ่นเกราะด้านหน้าแบบนี้ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับกำลังพลได้นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าอเมริกาในช่วงแรกของสงครามอิรักหรือสงครามอ่าวเนี่ยเขาไม่มีการติดแผ่นเกราะแบบนี้ให้กับพลปืนกลนะครับผลที่ได้ก็คือทหารที่เป็นพลปืนกลเนี่ยโดนสไนเปอร์สอยนะครับและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในสมรภูมิเมืองนั่นเอง ซึ่งทำให้ในเวลาต่อมานะครับยานยนต์หุ้มเกราะของทหารบกไทยหลายรุ่นเนี่ยนะครับจะติดตั้งป้อมปืนกลแบบนี้นะครับแบบเดียวกับที่อเมริกาใช้ เราเรียกเป็นภาษาสากลว่า Transparent Armor Gun Shield นะครับ MAGTAC นั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยมีกระจกกันกระสุนทำให้เพิ่มการมองเห็นได้รอบข้าง และป้องกันพลปืนกลได้เป็นอย่างดี และจากเหตุการณ์ทางทหารที่เกิดขึ้นจริงนะครับจะเห็นได้เลยว่ายานยนต์หุ้มเกราะแบบที่มีป้อมปืนกลแบบนี้เนี่ยทำให้พลปืนกลเนี่ยปลอดภัยจากการโดนซุ่มโจมตีได้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าพลปืนกลในวิดีโอเนี่ยไม่โดนผู้ก่อการร้ายนะครับเดินมายิงใส่ และยังสามารถลงไปช่วยเพื่อนได้ทันเวลานั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงควรนะครับติดตั้งเกราะแบบนี้ให้พลปืนกลนั่นเองนะครับ เพราะจะเป็นความปลอดภัยให้กับทหารอีกด้วย ซึ่งของอเมริกาเองนะครับเขาติดตั้งนะครับเกราะแบบนี้เนี่ยนะครับบนยานพาหนะหลายรูปแบบ เช่นฮัมวี่ก็ใช้นะครับ